หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin FIFA 16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 part ที่ 50 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ มีน้อง 2 คนกับเพื่อนผมอีก 1 คนครับ บอกให้ผมเปิดแพ็คให้หน่อยนะครับ โดยจะเป็นแพ็คโก1แพ็คนะครับ แล้วก็แพ็ค Platinum 2แพ็คนะครับ เริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลยครับ น้องคนนี้เขาชื่อว่า ASDZS ช่างแม่งแล้วกันนะครับ เขาชื่อเล่นว่าโมนะครับ น่าจะโมนะ โอเค น้องโมนะครับ คนแรกครับ บอกให้ผมเปิดแพ็คโกให้หน่อยนะครับ โอเค จัดไปครับน้องโม นี่เลยครับ แพ็คโกนะครับ เดือนมีนาคมนักเตะ 2014 Team of the Season นะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยแพ็คนักเตะ top 30 ชื่อ 50 แล้วก็ top 90 นะครับ 30 50 เนี่ยอย่างละ 1 ใบนะครับ แล้วก็ top 90 เนี่ย 3 ใบนะ Team of the Season แล้วก็จะมีพวกการ์ด 3 ล้าน 1 ชิ้นนะฮะ Pro Staff S Lucky Box Simulation แล้วก็ MP นะครับ ปิดท้ายด้วย 1,400 MP นะครับ โอเค กดซื้อเลยครับ แพ็คโก 14 Team of the Season ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูไอเทมกันเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ 40,000 cash ควรจะได้ไม่ต่ำกว่า 30 33 32 33M นะฮะ ควรจะไม่ต่ำกว่า 33M นะ1 ล้านมาแล้วครับ โอเค อันนี้ SA Lucky Ball นะครับ top 100 นะครับ 2,900 การ์ดขยะครับ โอ้ แคปซูลนะฮะ เลเวล 10 โอเคครับ เริ่มจาก top 90 เลยแล้วกันนะครับ ผมขอรัวเลยแล้วกันนะครับ top 90 เนี่ย เอาออกสัก 14 ตัวแล้วกัน เป็นเคนนะ เอาออก 14 ตัวครับ อันนี้สูตรใหม่นะครับ ถ้าใช้แล้วได้ผลนะครับ ก็เอาไปใช้กันได้นะ เอาหายไปไหนนี่เอาอยู่นี่ครับ โอเค มาครับ top 90 Team of the Season 3 ใบลวด กดครับ
First blood. Double kill. Triple kill.
กากได้โล่เลยนะครับ ยังไม่มีแสงสักตัวเลยนะครับ เพราะงั้นสูตรนี้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ต้องเอาไปใช้กันนะครับแหม มาครับ top 50น้องเขาบอกว่าอยากได้มอมกัด Luis Suarez นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้อย่างน้อยขอเป็นลิโอเนลเมสซี่ก็ได้โอเคงั้นผม จะพยายามให้ได้มอมกัด Luis Suarez นะครับน้องครับโอเค มาครับ top 50ครับ อย่ารีรอครับกดเลยครับ โอ้เอาบาเมอูบาเมยังนะครับคือมันก็แสงก็จริงแต่มันยังไม่แพงอ่ะครับมันยังไม่แพงครับแค่2 ล้านเท่านั้นเองนะครับ เอาบาเม่นะฮะ <sighs> ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ top 30ใบสุดท้ายแล้วครับ คือใบเนี้ย ต้องไม่ต่ำกว่า 30M เลยครับใบเนี้ยถึงจะคุ้มนะเอ้ยไม่ใช่สิผมมีไอ้นี่ ไอ้การ์ด3 ล้านกับ1 ล้านนี่เป็น4 ล้านใช่ไหมล่ะแล้วเมื่อกี้2 ล้านเป็น6 ล้าน ไอ้ที่รวมๆตอนแรกก็มา7 ล้านงั้นแพ็คนี้อันนี้ต้องได้ไม่ต่ำกว่าประมาณ 25M นะครับไม่ต่ำกว่า 25M ก็ต้องเป็นเลโอเนลเมสซี่เลยนะครับโอ้โหอันดับที่4จาก top 30นะครับ โอ้โหยากว่ะเฮ้ย มาครับ top 30ขอนับ3แล้วกันครับ <coughs> 1 2 3มองกัด Luis Suarez กดเลยครับ โอ้โห กลายเป็นอองตวนกิสมันไปแทนนะครับโอ้โห แค่6,300,000เองนะครับ ไม่คุ้ม <laughs> คนแรก ไม่คุ้มเลยนะครับได้มาประมาณ6 ล้านเมื่อกี้2 ล้านเป็น8 ล้านนะ8,500,000รวมเศษด้วยนะแล้วก็รวมตอนแรกๆไปประมาณ1,500,000ก็เป็น10 ล้าน ก็10 ล้านเท่านั้นแหละครับก็แค่10 ล้าน10 ล้านรวมกับตังไอ้นี่ครับ1 ล้านกับ3 ล้านก็ประมาณ14 ล้านได้มา14 ล้านเองนะครับโอ้โห ต้องบอกเลยครับว่ากล่องโกนี่มันไม่คุ้มเลยครับคือมันต้องกล่องแพลตินัมมันจะได้มี top 10ด้วยใช่ไหมล่ะกล่องโกมันไม่มีอะครับโอ้โห แย่เลยครับแย่นะครับก็ขอโทษน้องโบด้วยนะครับขอโทษครับ โอเคครับไปดูน้องคนต่อไปกันเลยครับ มาครับมาต่อกับน้องมาเชอร์13เลยนะครับน้องคนนี้บอกว่าให้เปิดกล่องแพลตินัมให้นะครับโอเคไม่รีรอเลยครับน้องเขาซื้อกล่องไว้แล้วนะครับเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับนี่แหละครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก SA Lucky Box ก่อนแล้วกันนะครับ5ชิ้นโอเคมาครับ5ชิ้นกดรัวไปเลยครับ มา1 ล้าน มาครับแคปซูลเลเวล10นะครับโอ้โห แคปซูลอีกแล้วนะครับ double kill เลยครับ มาเลยมา1 ล้านมาแล้วครับโอเค มาชิ้นที่4 top 30นะครับการ์ดขยะ ปิดฉากสวยๆด้วย <laughs> top แคปซูลเลเวล10นะครับโอ้โห โอเคครับ มาเริ่มที่ top 30 10 UCL ก่อนแล้วกันนะครับ แพงสุดก็ต้องเป็นเซอร์กิโอ รามอสนะครับ 32M ตามมาด้วยเนเมนยาวิดิตเลโอเนลเมสซี่นะครับโอเค มาครับ top 30 10 UCL กดเลยครับ มาครับมาเซโลนะครับ1ล้าน1ล้านเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ยมาเซโลนะ โอ้โห ต่อเนื่องด้วยปี28แดงนะครับ Fernando Torres มาถือว่าคุ้มเลยนะครับตัวเดียวนะ <laughs> แต่ไม่มาหรอก มันไม่น่ามาหรอกมันยากครับมันยากอ่ะโอเคครับใบที่2ครับกดตุงดาวครับกดเลยครับ มาแล้วครับนั่นแหละครับไอ้ฟริสนี่ผมก็เปิดได้มันนะครับแม่งมาแบบเนี้ย กวนตีนเว้ย ครั้งที่แล้วก็ได้มันนะครับไอ้ฟริสเนี่ย โอ้โห ต่อเนื่องด้วย2006บอลโลกนะครับถ้าวิเอร่ามาก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ วิเอร่านะฮะโอเคครับ กดที่เลข1ครับวิเอร่าอยู่ลำดับที่1ใช่ไหมครับงั้นกดที่เลข1ครับกดเลยครับ โหไมเคิลโอเว่นนะครับโอ้โห4 ล้านเท่านั้นเองนะครับโอ้โห โอเคครับของจริงแล้วครับ เดี๋ยวเราเปิดไอ้นี่ก่อนดีกว่านะเนี่ย Best Player นะครับโอเค Best Player รวมปี28แดง กดที่เลข1ครับกดเลยครับ โผสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ ไม่แจ่ม <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยคุ้มนะครับได้ Best Player แล้วมาเปิดได้สลาตันเนี่ยไม่ค่อยคุ้มครับไม่ค่อยคุ้ม โอเคครับตอนนี้ของจริงแล้วนะครับ top 90 2014 Team of the Season นะครับ Luis Suarez คริสเตียโนโรนัลโด ปอป็อกบ้าเลโอเนลเมสซี่เนย์มาร์จูเนียร์ขอ5ตัวนี้แหละ โอเคครับ top 93ใบขอรัวเลยแล้วกันนะครับโอเคกดเลยครับ มาครับ800,000เนียโกลันนะครับ2ล้านครับอัลบาเม่ครับ1ล้านครับดิมิเต้ปาเยสนะครับโอ้โห ก็ถือว่าแสงยังพอออกอยู่บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่แจ่มครับยังไม่แจ่มยังไม่มี10ล้านมานะฮะ ต่อไปครับ top 50 2014 Team of the Season ทีละใบครับ เอาออกสัก5ตัวแล้วกันนะ เผื่อแม่งจะมาท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กันเหนียวไว้ก่อนนะฮะกันเหนียวไว้ก่อน โอเค top 50ใบแรกครับ ขอนับ3แล้วกัน 3 2 1 3 ประสาน NS 3ประสาน MSN ขอละกันนะ กดเลยครับ ปะโถ3ประสาน MSN ดูมันครับ ผมขอ3ประสาน MSN แม่งให้ปาสโตเล่ผมมานะครับ โอ้โห คือเมื่อกี้เราพูดติดขัดนิดนึงไงมันเลยไม่มา เดี๋ยววันนี้แหละมาแน่ครับ3ประสาน MSN ขอนะ กดเลยครับ โอ้ยเฮ้ย3ประสาน MSN มึงให้ดีบาร่ากูมาเนี่ยนะ ล่าสุดไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับดีบาร่า โอ้โหอะไรวะครับเนี่ย โอเคครับใบสุดท้ายของ top 50แล้วครับ มอมกัด Luis Suarez ดาวยิงที่คมที่สุดในโลกนะช่วงเวลานี้ ลง 37 นัดซัด 41 ประตู เป็นคนแรกที่ยิงได้ 40 ประตู กูอวยขนาดนี้แล้วกูยอมมึงขนาดนี้แล้วมึงมาเถอะนะมอมกัด กูขอร้อง มาครับอย่าลีรอครับกดเลยครับ มาครับเซอร์กิโอกุนอากูเอโลนะครับ8 ล้านก็ถือว่าโอเคเหรอวะ แต่ถ้าหม่อมกัดมามันจะพีคกว่านี้นะครับโอ้โห โอเคครับ top 30 ครับ 2014 Team of the Season มาครับ ผมได้ดีสุดก็เป็นเลียวเนลเมสซี่นะครับ พวกปอกบ้าโรนโด Luis Suarez ยังไม่ได้เลยนะครับ3ตัวเนี่ยโอเค top 30 ใบแรก กดที่เลข1ครับกดเลยครับ ปะโถปีเก้ มึงให้ปีเก้กูได้ top 30 เกลาดปีเก้นะครับ3 ล้านเท่านั้นเองนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรมันอยู่บาซ่าไงมันมาแบบชิมลางก่อนอยู่บาซ่าเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นมาครับต่อไปก็เมสซี่กับตัวเล็กใช่ไหม จะโม้ไปเรื่อยนะฮะโอเคกดอย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ เซอร์กิโอกูนาเกวโร2ตัวเลยนะครับโอ้โหบวก2นี้ไหมพี่ ไม่แจ่มแล้วว่ะ ไม่แจ่มแล้วว่ะ top 30ใบสุดท้ายครับ สามประสาน MSN สามประสานที่เก่งที่สุดในโลกณช่วงเวลานี้ striker ที่ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ หลุยส์ ซัวเรส ขออัญเชิญคุณมาสถิตใน ID ผมนะครับ นับ3ครับ 1 2 3มงกับ Luis Suarez โอ้ยเฮ้ย คาร์ลอสเตเบสเหรอครับ โอ้โห อันดับสุดท้ายดูมันให้ผม คาร์ลอสเตเบสอันดับสุดท้ายครับ น่าเกลียดมาก โอ้โห ความหวังสุดท้ายแล้วครับ <laughs> top 10นะครับกลางสุดจะเป็นเอเดงอาซา8,800,000นะครับ คือที่ผมเปิดมา เนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ 20M นะครับ ประมาณ 20-30M นะ คือใบเนี้ย ต้องนี่เลยครับ ต้องป๊อกบ้าขึ้นไปเลยครับ ถ้าไม่ได้ป๊อกบ้าถือว่าเจ๋ง ผมบอกเลยว่าเจ๋ง โอเคครับ ใบสุดท้ายแล้วครับ คือโซเลส มึงก็อยู่บาซ่าใช่ไหม กูก็เชียร์บาซ่าใช่ไหมโซเลส เพราะงั้นน่ะมึงมาได้ไหม มึงมาได้ไหม ขอร้องกูไหว้ละมึงมาเถอะ นะโซเลสนะ โอเคนะ เข้าใจนะหม่อมกัด ถึงมึงจะได้ฉายาว่าหม่อมกัดมึงจะเป็นคนที่คนทั้งโลกเกลียดแต่กูเชียร์บาซ่ากูชอบมึงมาก โอเคนะหลุยส์โซเลสนะ โอเคครับ 3 2 1 กดครับหลุยส์โซเลสมาครับโอ้โห ไอ้เหี้ย ดู top 10ได้อันดับที่10ครับดูครับ ผมบอกว่าเอเดงอาซาอันดับสุดท้ายแม่งเอเดงอาซามาเลยครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว อะไรวะ โอ้โหคุณน่าจะสลับหลุยส์ซัวเรสนะโถเอ้ยมัน ไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับมา top 30 มาเผื่อได้ World Best มาโปะนี่เก่าหน่อย มามันก็แค่นี้แหละ <laughs> มันก็แค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับสรุปนะครับได้มาประมาณ โอเคครับได้มารวมๆนะครับประมาณ 50M นะครับถามว่าคุ้มไหม คือขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 65M อะครับแต่ว่ามันได้มาแค่นี้ได้มาแค่ 50M ถือว่ายังไม่คุ้มนะครับคนที่2ก็ถือว่ายังเจ๊งอยู่นะครับโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีคนที่3มาให้แก้ตัวกันนะครับต่อไปครับไปดู ID คนที่3กันเลยดีกว่าครับไปครับ มาต่อกันที่ ID สุดท้ายครับ ID ของไอแว่นบวกแตกแหกชิบหายนะครับ ID นี้คือเพื่อนของผมเองนะครับเขาบอกให้ผมเนี่ยเปิด Platinum 1กล่องนะขอ Luis Suarez 1ตัว <laughs> โอเคครับก็ รู้กันดีนะครับว่าไอแว่นนะครับชอบหลุยส์ซัวเรสขนาดไหนนะครับก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพื่อนโอเค Platinum นะครับ 80,000 cash ลุยเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติถ้าไม่ได้ Luis Suarez นะครับอย่างน้อยเขาก็ต้องการประมาณ 80M นะครับขั้นต่ำโอเค แต่กูบอกเลยว่า Luis Suarez มาแน่นอน <laughs> โอเคครับเริ่มจาก 2010 UCL ก่อนแล้วกันนะครับ2010 UCL นี่ลามอสวีดิตเมสซี่นะฮะโอเคอย่ารีรอกดเลยครับ มาครับโอ้โห 2010 UCL ใบแรกก็แสงทองแล้วนะครับดิดิเย่ดร็อกบ้านะครับ 11M ครับ ถ้าเมื่อก่อนแพงกว่านี้เยอะเลยนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ราคาค่อนข้างตกนะครับดร็อกบ้าเนี่ย โอเคครับต่อไปครับ28แดงนะครับ28แดงนี่ก็ Fernando Torres เลยนะครับ 1R ประมาณ 91M นะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงกดตุงดาวครับกดเลยครับ มาครับมิโรสลาฟโคเซ่2ล้านก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ต่อเนื่องด้วย2006บอลโลนะครับ Patrick Vieira เอร์นันเกสโป ฟาบิโอคานาวาโลพวกนี้ได้หมดนะครับขอ top five ละกัน top five นะฮะโอเคครับ2006บอลโลก กดที่ปอปาครับ Patrick Vieira นะโอเคกดที่ปอปาครับกดเลยครับ โอ้โหอังเดรียเปียโลนะครับ 1,700,000เท่านั้นเองนะครับโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวขอเปิด Best Player ก่อนแล้วกันนะครับBest Player นะครับ Best Player รวมปี28แดง ขอนับ3แล้วกันครับ 1 2 3 Fernando Torres กดครับ มาครับมาครับลุดฟานิสตลอยครับลุดฟานิสตลอยก็ถือว่าโอเควะ 7,400,000นะครับถือว่าเปิดหัวมาได้ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้รวมๆประมาณ20กว่า M แล้วนะครับก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ โอเคครับต่อไปครับ top 90เอาออก9ตัวครับ เลข9เป็นเลขของ Luis Suarez นะครับ โอเคนะครับมา top 90 3ใบ รัวเลยครับ3ใบกดครับ มาครับนาวโด1,300,000ครับนาธาเนียลคลาย1ล้านครับ3,700,000ครับฮาเมสโรดีเกรสนะครับโอ้โห ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับยังมีแสงทุกตัวนะครับ ต่อไปครับ top 53ใบครับเปิดทีละใบนะ มาครับ top 50ใบแรก กดครับ มา ครับเควินเดอบรอยส์ครับ2,600,000นี่ไม่ไหวแล้วครับ2,600,000นี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันต้อง 7-8 ล้านแล้วไอ้ top 50เนี่ย โอเคครับใบที่2อย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ มาครับโอ้โห โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ10,700,000ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับแหม เลวานดอฟสกี้มาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเล็กน้อยนะครับโอเคใบที่3อย่างต่อเนื่องครับดวงกำลังมากดเลยครับ มาครับมาเซโร่6,900,000นะครับโอ้โหก็ถือว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดนะครับ top 50เนี่ย แต่เพื่อนผมต้องการ Luis Suarez ไงครับ เพื่อนมันย้ำนักย้ำหนานะครับว่าต้องการ Luis Suarez นะครับถ้าได้ Luis Suarez มันจะเลี้ยงข้าวผม1มื้อครับโอ้โห Luis Suarez นะครับ 68M นะครับคือราคามันไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกทางใจอะนะคือได้ Luis Suarez มามันจะแบบ มันอยู่ที่จิตใจอะครับ โอเคครับ top 30ใบแรก ซัวเรสอยู่ลำดับที่1ครับงั้นกดที่เลข1ครับกดเลยครับ มาครับอเล็กซิสซาเชส6,900,000มันก็ยังโอเคครับแต่คือ ขอแสงทองได้ไหม <laughs> คือมันก็โอเคครับแต่ขอแสงทองได้ไหมโอเคครับใบที่2ครับอย่างต่อเนื่องครับเอ้ยใบที่2ขอนับ3ดีกว่าครับผมมีแววว่าใบนี้มันน่าจะมานะโอเค ขอนับ3ครับ 3 2 1 3ประสาน MSN ใครก็ได้กดเลยครับ มา ครับเอเดงอาซานะครับ 7,800,000 เท่านั้นเองนะครับโอ้โห มันก็โอเคแต่คือมันไม่แสงทองไงอะ คือถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคครับแต่มันไม่ใช่แสงทองครับ ใบสุดท้ายของ top 30 แล้วครับ ขอรูปหลุยส์โซเลสหน่อยครับรูป Luis Suarez Luis Suarez มาเถอะนะ ตอนนี้เพื่อนกูมีหลุยส์โซเลสบวก1อยู่ ถ้ามึงมานะเว้ยเพื่อนกูจะบวก2อันนี้มันไม่ได้บอกนะครับผมบอกเองอันนี้มันไม่ได้บอกนะ <laughs> โอเคครับหลุยส์โซเลสมาเลยครับ ปะโถกลายเป็นโทมัสมุลเลอร์ไปแทนนะครับ 4,800,000 โอ้โห ยังเหลือ top 10อยู่ครับยังเหลือ top 10อยู่ครับความหวังสุดท้ายของเราครับ คือมันบอกว่าไม่อยากได้ต่ำกว่า 80M นะครับแต่ผมว่าคงยากแล้วแหละเนี่ย <laughs> เนาะเอาโซเลสไปอยู่ล่างสุดครับ โอเคครับใบสุดท้ายแล้วครับเปิดเพลงบาลาดาของกุสตาโวลิมาครับ music Luis Suarez Luis Suarez ปีนี้คือปี top ของมึง เข้าใจป่ะ ถ้ามึงมานะเว้ยเพื่อนกูอาจจะเอาไปบวก2ก็ได้ เพื่อนกูมันใจอยู่แล้ว โอเคป่ะโซเลส เนี่ย เพื่อนกูมันซื้อมึงมาตอนราคา 98M อ่ะมันลงทุนแค่ไหน เนี่ยมึงมาให้มันหน่อยได้ไหมให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อยได้ไหม โอเคครับนับ3ครับ 3 2 1มงกับ Luis Suarez กดเลยครับ มาครับโอ้โห เลวานดอฟสกี้2ตัวเลยนะครับโอ้โห เพื่อนกูขอโทษ กูขอโทษ โอ้โห กูขอโทษนะเว้ย โอ้โถเอ้ยแสงมันก็มาจริงนะครับแสงทองมันก็มาแต่คือมันไม่ใช่แสงทองแบบแจ่มๆอะ มันแสงทองกากๆแค่10 ล้านนะครับปะโถเอ้ย ขั้นต่ำแพ็คนี้ไม่ควรต่ำกว่า 65M นะครับแต่เพื่อนผมบอกว่าอยากได้ไม่ต่ำกว่า 80M ผมว่าไม่น่าถึงหรอกเชื่อผมป่ะไม่น่าถึงหรอกน่าจะแค่ประมาณ60 กว่าๆนี่แหละผมเดาๆดูนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับ 76 ล้านครับ ได้มา 76 ล้านนะครับ ทั้งหมดบวกตัง 5M อ้าว ได้มา 80 ล้านครับ โอ้โห ถึงจะไม่ได้ Luis Suarez แต่ก็ได้มา 80 ล้านตามที่เพื่อนต้องการเลยนะครับแหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับรอดตายอย่างหวุดหวิดนะครับ ได้มา 80M ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ถึงจะคุ้มไม่มากแต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับผู้ชมครับ กดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
It's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out.